บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพี่น้องกันให้อภัย
สวยสวย เจ้าขาซักเลย ซักอย่างเดียว เนี่ยลูกเสือมันน่ะ
บ่รู้กันจะไปเอาไป ไม่ได้ซื้อมา บ่ได้เลยซื้อ
มี
เอาอย่างนี้หรอ
เออ
บ่ได้
โอ้โหเสิร์ฟดีครับตรงนี้ครับ อันนี้เป็นเหลี่ยม แรกข้ามนะครับนะฮะระหว่างป๋าชัยกับ
เบอร์เสิร์ฟเบอร์เสิร์ฟ
ตุ่นนะครับ
ถูกใครเนี่ย
อะไรนะ
สำเพ็งใหม่เลย
เบอร์เสิร์ฟเบอร์เสิร์ฟ
ตอนแรกนำเท่าไหร่นะ สี่
ตั้งแต่หาสองเดือนเลย
เดี๋ยวเสมอกันแล้วยาเปิดหัว
เป็นยังแต่ว่าเด็กไปใช้ด้วย
ไอ้ตอนนั้นไอ้ เดี๋ยวไอ้สามหนึ่ง พอสามสองก็เกิด สามหนึ่ง กัดถึงวานเนี่ยก็บอกว่าไอ้ นะไอ้สาม โอเค
มาครับ ฝั่งนี้จะเป็นราชันนะครับกับป๋าชัยนะครับเสื้อแดงนะครับป๋าชัย เป็นเหลี่ยมแรกข้ามนะ แรกข้ามนะครับ เหรือฝั่งนู้นข้ามได้สองหรือเปล่านะครับฝั่งนู้นข้ามได้สองนะครับ
ข้ามได้สองแต่ข้ามหัวแปร
ข้ามหัวแปรนะครับ
นี้ข้ามคนเดียว
ฝั่งนี้ข้ามคนเดียวนะครับป๋าชัยนะครับตัวยกก็คือราชันครับ ก็ที่สองต่อศูนย์ครับ เสื้อดำนี่น่าจะชื่อตุ่นนะครับนะฮะ ศูนย์ต่อสองครับราชันเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟดีครับ ยังซ้ายมาตีหยอดติดเกี่ยวครับราชันยกซ้ายเข้าไปตีโอ้โหเรียบร้อยครับ
ป๋าจะออกเต็มนะผมไม่เตะนะงวดหน้าผมไม่เตะนะ โอเคไม่ได้เดี๋ยวจะไม่ม้วนนะ เออ จะไม่ม้วนเห็นนะ ออกเต็มผมไม่เตะนะ
ยังอยู่สนามสุวรัตน์กันอยู่นะครับนะในช่วงยามเย็นๆ
ได้แต้ม หนึ่ง สอง
ตีไข่แตกมาแล้วครับเป็นหนึ่งต่อสองนะครับยกเข้ามา ติดหัวครับราชันยกเข้าไปลูกนี้ป๋าชัยตีเรียบร้อยครับ สองต่อสองครับตามตีเสมอมาแล้วครับเสิร์ฟโป่งไปข้างหลังครับ ยกเข้ามาลูกนี้ตีหัวมาโอ้ ตีเข้าลำตัวของป๋าชัยเลยครับลูกนี้ครับ แต้มยังเสมอกันอยู่ครับ เปิดหัว ไหลเข้าไปลูกนี้ป๋าชัยตีเปิดเอาติดหัวครับยังไงครับยกเข้ามาเจ้าตุ่นตีหัวมายังติดอยู่ยกเข้าไปป๋าชัยโอ้โหตีตีไปขวาของ เจ้าเท่เลยครับ
ทรงเล่นดีแต่ว่าประเทศนี้มั่นใจว่า
ฝากหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะครับกับเพจรวมเพื่อนตะกร้อนะครับ
ครับก็ก็ต้องไหลหลังมาก็ต้องเลี้ยงหัวมา
สองต่อสองราชันเสิร์ฟไปครับขวาของเจ้าตุนยกเข้ามาให้เจ้าเท่ตีเปิดติดหัวของราชันแล้วยกกลับไปลูกนี้หล่นครับ ตีกลับมาครับโอ้โหตะกร้อดีครับไม่ทันครับราชันครับ
หลังเท่าเฮ้ยตัวเห็นบอลหลังเท่า
สนามสุวรัตน์นะครับนะฮะบรรยากาศดีนะฮะช่วงยามเย็นๆนะครับลมโชยมาเย็นๆเลยนะ
ไอ้พวกนั้นยกมากก็ได้นั่นแหละ โตสาม เพราะว่าตัวคุมบ่ผ่านเขา เขาไปหาสามสามหนึ่งให้ตอน เนี่ยแพ้กับนี่เป็นว่าหยอด นะ สามหนึ่งเอาเล่นว่าแพ้กับนี่แพ้สุดท้าย
เสิร์ฟมาแล้วครับเปิดหัวยกไหลเข้าไป โอ้โหตีไม่ข้ามครับป๋าป๋าชัยครับ
เอาวะ หรือว่าสามหนึ่งหรือว่า
เสียดายครับลูกนี้ครับ
แพ้หลังเท่า
ถือว่าราชันนี่ยกเข้าไปก็ดีอยู่นะครับ
โอเคแล้ว
เป็นสกอร์สามต่อสองครับ เสิร์ฟตัดหยอดครับลูกนี้เปิดยกลูกสองเข้าไปดีครับสวยครับโอ้
มันดูเนี่ยบอลตุ้ยลืออะไรได้เนี่ย
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับราชันเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟ ถือว่าสูสีครับคู่นี้นะครับ ฝั่งนู้นเป็น ข้ามหัวแปรได้สองคนเลยนะครับ ยกเข้ามาครับตีหัวมาติดหัวของราชันแล้วไหลยังไงครับไม่ดีเท่าไหร่ครับหัวเน็ต เอาติดหัวครับของเจ้าตุนตีโอกาตีหยอดครับ
ก็ไม่ต้องกินเร็วอย่างไม่หยอดเลยเป็นบัก
ซูม
โป่งเชียงออกไปหุ่นก็ได้ เป็นต้องไปหยอดลายชั้นเลย
ถือว่า สูสีครับนะฮะเกมเกี่ยวของฝั่งราชันก็ดีนะครับนะฮะ
หัวก็ได้ว่าเปิดดีมาล่ะ เปิดตุ้ยตุ้ยเลยฟัง
รวมเพื่อนรวมเพื่อน
ตัวยกแรงยกได้บ่
รวมเพื่อน เปิดไปครับเปิดหัว ยกเข้ามาครับ
เอาไปเอามาเลยพี่ตัว
เอาติดหัวป่าชัยครับไหลเข้าไปแล้วลูกนี้ตีโอ้โหเปิดหัว ยกเข้ามาเจ้าตุนแตะหยอดติดหลังเท้าครับยังไงครับตีไปโอ้โหเรียบร้อยครับ
ขาเองมันคือไง มันบ่มีตัวขาลักเลยได้ทั้งนั้น เฮ้ย อ้าวป่าใช่เดี๋ยวติดยศเลยมืออื่นติดยศให้เลยครับมืออื่น ติดยศเลยครับติดติดธงชาติเลย
สี่ต่อสามครับ เปิดหัวแล้วลากเล่นเองครับลูกนี้ตีหัวมาติดซ้ายของราชันยกกลับไปป่าชัยยังไงโอ้โหแต่หยอดลูกนี้ก็โดนเกี่ยวเลยครับตีกลับมาติดแปรครับป่าชันเปิดราชันยกเข้าไป เอา หลังเท้าออกครับ โอ้โหถือว่ามันครับคู่นี้นะครับนี่แหละครับตะกร้อถึงบอกว่าดูคู่แบบนี้มันแน่นอนครับ
เดี๋ยวผมติดธงให้ครับ
รอย
ถ้าเกมเกี่ยวดีนะครับนะฮะรับรองเลยว่ามันนะครับ
โอ้ยผมจะ ผมไม่กล้าสู้แล้วผมแบบเนี้ย
เดี๋ยวผมติดธงให้แล้วพรุ่งนี้
ต้องขามไปก่อน ไปไปไป
เสิร์ฟไปครับซ้ายยกเข้ามาต้องแปรข้ามมาครับติดซ้ายของราชันอีกครับไหลเข้าไปเหมือนจะล้นครับโอ้โหต้องชมป่าชัยครับลูกนี้ครับ
ว่าครูนี่
ทำดีครับแก้เกมให้ได้นะครับ
ถ้าตอนเที่ยงว่าไหนเนี่ย เพราะว่าเขาได้
เห็นข้างแล้วครับ
มันเก่งกันนะ เห็นว่าเมื่อกี้ที่ติดเตกันเขาตั้งอยู่คนยุคเครื่องสนามหมดเขาไม่เห็น อันนี้เตะก็จิ้ม
คู่ต่อไปก็เป็นโปรเจนกับป๋าดุลนะครับนะฮะ
การออกเบอร์ใหญ่เลยเด่นที่เก้าอี้
นักกีฬาก็เปลี่ยนฝั่งแล้วนะครับนะฮะ
โอเคโอเคฝากติดตามด้วย รวมเพื่อนตะกร้อ
นี่เราประเทศนี้ ต่อไปอีกเป็นสามสอง
เมื่อ
โตเตะบ่โดน โดน แลกขามหัวต้อยคุณสามคน ตัวสองคน แลกขามหัวกระโต
เอาละครับฝั่งนี้กลับมาเป็น
แพ้เสิร์ฟ
ตุนเท่นะครับ
เสิร์ฟได้เบิด โตไม่ต้องเสิร์ฟคนเดียว
เท่นี่จะน่าจะใส่เสื้อเบอร์สิบห้านะครับนะฮะตุนก็เสื้อสีดำนะครับ นักกีฬาก็เปลี่ยนฝั่งแล้วครับ
ว่าตะกร้อไอ้ไอ้ไอ้ไทย มือมือเดียว ป่าใช่เนี่ยต่อยสามสองตัวต่อสามสอง แหลกขามก็ป่าใช่ที่เรา
กออยู่ที่หกต่อสาม เสิร์ฟมาหน้าขวาครับ
ตายตายตาย
เจ้าตุนยกแล้วเข้าไปลูกนี้ตีเอาติดหัวป่าชัยครับ โอ้ เป็นเสิร์ฟเจ้าเท่เสิร์ฟไปครับที่ราชัน ยกไหลเข้ามาหัวเน็ตครับลูกนี้ ตีโอ้ย ถือว่าตีดีเหมือนกันครับ
โตยังที่กล้าสู้บ่
ตีใส่ขาของเจ้าตุนเลยนะฮะ
ฮะ โดนโตยังที่กล้าสู้บ่
ไม่ไม่สู้แล้วนะไม่สู้แล้วนะ
ยองไว้ยองไว้ เตะดีนะ ยองไว้
หกต่อสาม ซ้ายครับ ไหลเข้าไปลูกนี้ตีเรียบร้อยครับ
นอกก็นี่ขอขอแพ้ได้ก่อน
ฮะ
เอาสามสองเลย
เพิ่นอ้อยให้เนาะเพิ่นอ้อยให้เพิ่นจะ ว่าเพิ่นจะเตะราคาหลายไงพันหนึ่งเพิ่นบ่เอา
นี่กับพันหนึ่งเหมือนกัน
ว่า เฮ้ย
เอาติดหลังเท้าครับยังไงครับลูกนี้ตี โอ้ตะกร้อดีครับ
อ่านหัวไหม
ตีหัวมันยากเหรอวะ
แพ้สุดท้ายมันถีบเลยแพ้ปาใช่กัน ตามตกขึ้น
ห้าต่อหกครับตามอยู่หนึ่งแต้มนะครับเสิร์ฟไปครับราชันยกเข้ามาลูกนี้มองครับติดซ้ายของเจ้าเท่ครับ ไม่ไหลไม่ได้ครับลูกนี้ต้องแก้ไปก่อนติดหัวของราชันครับยกเข้ามาลูกนี้ป่าชัยตีโอ้เรียบร้อยครับ
นี่แหลมแพ้เท่เลย
เป็นคู่ที่สูสีนะครับ ฝั่งนี้จะข้ามได้สองคนนะครับฝั่งนู้นข้ามได้คนเดียวนะฮะ เสิร์ฟครับเปิดหัวครับเจ้าเท่ต้องเล่นเองครับลูกนี้ตีไปครับติดหลังเท้าของราชันครับไหลเข้ามาป๋าชัยตีติดโอ้โหซ้ายของเจ้าเท่นี่ไม่ทำงานครับ
เนี่ยโตโตกับเจนเมื่อกี้เห็นป่ะ ที่เจนเสิร์ฟอะโตกับจอนเมื่อกี้ที่เจนเสิร์ฟ
อะไรป๋า
เขาชกมาเขาเลยประเดี๋ยวเขาชกเขาเลย
ป่าป่าไม่มีอะไร
เห็นว่าล่ะก็เอา
มันไม่ได้เสียเสียตัวไหนตัวนึง
ลบเล่าลบเล่า
มันเป็นแผนอ๋อโอเครู้เรื่องกัน
จอน้อยมากระซิบบอกว่า เสียเสีย ไล่ให้แน่เด้อ
คนตัวประเทศเขาเห็นมันซื้อเขาไม่ต้องไปนั่นเขาลบคลิปแล้วแหละแต่เขาเห็นกัน
บอกว่าบ่ปิดบ่ปิด
อย่า
ได้ราคาห้าร้อย
โอ้โหเป็นแต้มของราชันเลยครับลูกนี้ครับ
โตโตยังดีนี่หลัง พ่อเขาสอนแล้ว
แปดต่อห้า เปิดหัวครับลากเข้าไปลูกนี้ตีติดเข่าของป๋าชัยครับราชันหลังไหลมาเอาติดเกี่ยวของเจ้าตุ่นเล่ายกเล่าลูกสองเข้าไปลูกนี้ตีติดเกี่ยวของป๋าชัยอีกแล้วยกเข้ามาลูกนี้ไงตีติดเกี่ยวอีกแล้วครับโอ้โหมันจริงครับคู่นี้ยกเข้าไปตีหัวโอ้โหติดหัวอีกแล้วแปะไม่ดีโอ้ เสียเส้นไปเลยครับป๋าชัยครับ โอ้ลูกนี้
คาราวะเด็กกับพี่นะโดนเนาะ
สุดยอดครับ แต่ หัวหยอดเลยครับ
แหม
แปดต่อห้าครับสกอร์ครับ
เสิร์ฟลงขาให้ทั้งนี้เปิด
เสิร์ฟมาหน้าขวาโอ้โหตะกร้อออกครับ
กรรมการชัดเจน
เสิร์ฟดีนะครับนิดเดียวเองครับเข้าเส้นเลย
พูดเปิดแลนน้ำชงเอา
เปิดหัวยกซ้ายเข้ามาป๋าชัยโอ้ตีแล้วตะกร้อไม่ข้ามครับ
นี่ดูสิ
ตีไม่โดนนะครับ
ที่ว่าลงหัวลงหัว
หกต่อแปดครับ
เปิดมีหลาย
เปิดหัวครับยกเข้ามาครับ ตีติดหลังเท้าเจ้าตุนครับลูกนี้ตีไปข้างหลังออกครับโอ้น่าเสียดายครับแต้มด้วยนะ เออลูกเกี่ยวหลังเท้านี่ถือว่าดีนะครับ
ยังว่า สายสามที่ไหนสามพัน
แปดต่อหกครับ เสิร์ฟมา ยกเข้าไปลูกนี้เหมือนโอ้โหสวนหัวเลยครับ
อ๋ออยู่นี่ทางมาเลยเนาะ
ส่วนไหน
เก้าต่อหกครับนำอยู่สามแต้มนะครับราชันนะครับเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟ
โตกาเตะอีกว่าล่ะกับน้องว่าไอ้โตขามผู้เดียว
เสิร์ฟตัดมาหน้าขวาครับ ตี ยกหัวขึ้นไปตีหัวครับโอ้โหตะกร้อดีครับ
โตขามผู้เดียวโตเตะว่ากับน้อง
ไม่ทันแล้วครับป๋าชัยนะครับลูกนี้ครับ
โตขามผู้เดียวนะ เช่นว่าต้องขามนะ
โอ้ยกล้นลูกสองได้นะครับ
สู้ว่าได้หรอกเพราะว่าน้องกำลังดีคงจะพบว่าโตเมาแล้วสู้ว่าได้
เอาน้ำแข็งน้ำแข็งไป
น้ำแข็งไปเอาเลยน้องน้องเขาบ่อยซื้อน้องเขาไอ้จอยบอกให้เอาเอาเลย
ว่า
เอาต้องแปรข้ามไปครับเปิดหัว ราชันยกเข้ามาตีเรียบร้อยครับโอ้โหหัวดีฮะหัวดี ป๋าชัยนี่หัวดีครับ
ค่าตั้งแต่
น่าจะดีป่าดุลอีกนะครับ
ก็ฟังนี่มันร้อนตั้งแต่สิบต่อสองแล้วเป็นว่า ปิดบนลง
เราฟังนั่นกำลังได้ใจว่ะ
แมนแต่ก็กำลังได้ใจเราเล่นออกพร้อมมา
ยกเข้าไปลูกนี้ทันหรือเปล่าครับโอ้โหไม่ทันครับเป็นแต้มของราชันไปอีกแล้วนะครับ
ขนาดสิบต่อสองยังปิดบนลงนะเราแต้มศูนย์ศูนย์มาเริ่มใหม่เนี่ย
ราชันกับป๋าชัยนะครับ
เซตนี้ผมมีทางไป
บ่มี
เม็ดเดียวเกมนะครับลูกเสิร์ฟของราชันนี่จะปิดเกมได้หรือไม่นะครับ เสิร์ฟมาครับเปิดหัว ยกหัวขึ้นไปอีกครับตีหัวสามหัวครับติดเข่าครับ
ยังก็ดีไป
ยกเข้าไปลูกนี้ได้หรือเปล่าครับตีหัวมาเรียบร้อยครับเกมนะครับโอ้โหเป็นสิบสองต่อหกครับ
โอ้ตีว่าแหง